นี่คุณไม่รู้เหรอว่าฐานะบ้านเราเป็นยังไง กลับบ้านแม่แค่นี้จะเอาของไปทำไมเยอะแยะ นี่ถ้ายกบ้านไปได้คุณไม่ยกบ้านไปเลยเหรอ
ถิงเอ้ยถิง
คุณพูดแบบนี้ได้ไงวันนี้วันเกิดแม่ฉันทั้งทีฉันก็อยากมีของไปฝากแม่บ้าง
แค่นั้นมันก็มากเกินพอแล้ว แล้วถ้าคุณอยากกลับนะคุณกลับไปเองเลยผมไม่มีเวลาไปส่ง
แม่คะ หนูแค่จะกลับไปฉลองวันเกิดแม่หนูเอาของไปแค่เนี้ยทำไมเขาต้องต่อว่าหนูด้วย
เอามานี่ กลับบ้านทั้งทีอ่ะเอาไปแค่นี้ น่าอายจริงๆเลย
แม่คะ
อืมอันนี้ใช้ได้แล้ว
อืม อ้าว เฮ้ย
ถิง ไหนบอกจะกลับบ้านไปหาแม่ไม่ใช่เหรอ
นี่คงทะเลาะกับไอ้ฝ่ามาอีกแล้วสิท่าถึงยังไม่ไปอ่ะ นี่แต่จะว่าไปนะไอ้ฝ่ามันก็ไม่เอางานเอาการมันเลยถึงปล่อยให้ถิงมาทำสวนอยู่คนเดียวแล้วจะสถิตทำไมล่ะ
แกก็พูดน้อยๆหน่อยสิ
ช่างมันเถอะ พอดีที่บ้านมีเรื่องนิดหน่อยอ่ะอีกสองสามวันค่อยกลับบ้านก็ได้
คุณป้าหาอะไรอยู่เหรอคะ เดี๋ยวหนูช่วยเลือกให้ไหมคะ
อ๋อฉันจะซื้อของไปฝากญาติน่ะ
พอดีเลยค่ะ ร้านเรามีสินค้าเข้ามาใหม่ เหมาะกับการเอาไปฝากญาติมากเลยนะคะ แต่ราคาก็จะแพงหน่อย
ไม่เป็นไร
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยค่ะ หนูพาไปดู
จ้ะ ขอบคุณมากนะค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ฮัลโหลตี ป้ารบกวนอ่ะช่วยไปส่งถิงที่บ้านมันหน่อยสิ
วันนี้ผมหยุดครับ คุณน้าเรียกคันอื่นเถอะ
นะป้าขอช่วยหน่อยเถอะ เดี๋ยวป้าจะให้ค่าแรงสองเท่าเลยนะ
งั้นก็โอเคเลยครับ
จ้า ขอบคุณมากนะเดี๋ยวมาเจอกันหน้าหมู่บ้านแล้วกันตอนเย็นๆ จ้าแค่นี้นะ อ้าวตีช่วยน้าหน่อยสิ
โหคุณน้า ลูกสะใภ้จะกลับบ้านแม่ทั้งทีทำไมต้องซื้อของเยอะแยะ
ปีหนึ่งอ่ะเขาเพิ่งจะได้กลับบ้านไม่กี่ครั้งเองแล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดแม่เขาด้วยของก็เลยเยอะหน่อย งั้นเธอรอฉันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันมา
ครับคุณน้า
ฮัลโหลค่ะแม่
ถิง เมื่อไหร่ลูกจะถึงบ้านล่ะ แม่เตรียมของที่ลูกชอบกินไว้เต็มโต๊ะเลยนะ
แม่คะ วันนี้ที่บ้านติดธุระนิดหน่อย วันนี้หนูคงกลับไปหาแม่ไม่ได้แล้วค่ะ
ถ้างั้นก็ไม่เป็นไร ไว้ว่างๆลูกค่อยกลับมาก็ได้ แค่ลูกกับฝามีความสุขก็พอแล้ว
ค่ะแม่ งั้นหนูทำงานก่อนนะคะ พวกเธอ วันนี้ฉันพอแค่นี้แหละ ขอกลับบ้านก่อนนะ แม่คะ ทำไมแม่กินหัวไชเท้าดองอีกแล้วล่ะ รอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนูไปทำมาให้
ไม่ต้องไปแล้วแม่เรียกรถตีแล้วด้วย เขารออยู่หน้าหมู่บ้านรีบไปเถอะเดี๋ยวจะค่ำมืดซะก่อน
ไปไหนเหรอคะ
แน่ยังจะมาถามอีก วันนี้วันเกิดแม่เธอไม่ใช่เหรอ แม่ซื้อของเตรียมไว้ให้หมดแล้ว กลับไปอยู่บ้านสักพักนะจะได้ดัดนิสัยฝ่ามันด้วย
แม่คะ ทำไมถึง
เอานาไม่ต้องพูดแล้ว แม่ใครใครก็รักจริงไหม ถึงแม้บ้านเราอ่ะจะไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่แม่ก็เชื่อว่าคนเราอ่ะก็พอจะหาสิ่งที่มีค่ามากที่สุด ให้กับคนที่เรารักได้อ่ะตามกำลังที่เรามีนะลูก ถึงลูกอ่ะจะเป็นแค่สะใภ้ แม่ก็รักลูกเหมือนลูกแท้ๆ แม่จะปล่อยให้หนูไปมือเปล่าได้ยังไงล่ะลูกจริงไหม
ขอบคุณค่ะแม่
แม่ก็ต้องขอบใจลูกเหมือนกันที่เป็นลูกสะใภ้ที่ดี แม่โชคดีจริงๆเลย
หนูต่างหากที่โชคดี ที่ได้แม่สามีที่น่าเคารพนับถือ งั้นเดี๋ยวก่อนไปหนูไปทำกับข้าวมาให้นะคะ
ลูกสะใภ้คนนี้เนี่ยนะ
นี่ค่ะแม่
น่ากินจัง
แม่คะ ระหว่างที่หนูไม่อยู่ แม่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ อย่ากินแต่หัวไชเท้าดอง ต้องกินอาหารดีๆ มีประโยชน์ ร่างกายจะได้แข็งแรง รู้ไหมคะ
รู้แล้วนะรีบไปเถอะเดี๋ยวจะมืดค่ำซะก่อน เดินทางปลอดภัยนะลูก
มาแล้วเหรอครับ มาครับ ขึ้นรถเลยนะครับ